อะไรเนี่ยไอ้โค้ดวิ่งเร็วเกินเรียบร้อยเปิดเพลงอะไรไม่รู้มันไม่ฟังเนี่ยเข้ามา เรียบร้อยตามมือขึ้นแหลมหมุนหมุนยอดเลย ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อ้าวเฮ้ยกูเป็นบอลที่สงกรานต์ได้ยังไงเป็นกูแล้วทำไมกูรู้สึกว่าไอ้โค้ดมันวิ่งเร็วเหมือนเดอะแฟลชสุดยอดจริงๆใครที่กำลังมองหาเรือจิโร่แล้วสปอนเซอร์เติมเพชรของเดซอนอีกแล้วบัวใครใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ
バランス崩壊。
มีผู้ชมต่ออายุกว่า18 ปี มีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะใช้ไม่เหมาะสมหรือเรียกผู้ปกครองและเข้ามาดูแลขอให้โปรดใช้จักรยานไปซื้อของที่เซเว่น สวัสดีชาวบ้านชาวไร่กันทุกๆคนวันนี้นะครับอยู่ผมพิมพ์ป2ครับก็จะมาเล่นเบลลี่สงกรานต์และ อาร์คไนและบัวไคกันอีกเช่นเคยนะครับ เพลงน่าจะฮิตไอ้เนี่ยเบลลี่สงกรานต์ชีวิตกูแบบยิ่งกว่าเดอะฟาส มีจาวูเข้าไป เดี๋ยวนี้มันน่าจะเร็วเหี้ยโอ้โหแม่งวีนเต็มไปหมดเลยสัตว์เอ้ย ทำให้กูแย่กว่าไอ้เหี้ยวีน โคตรนรกเลยเป็นเพราะไอ้วีน สุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อ้าวเฮ้ยกูเป็นบอลที่สงกรานต์ได้ยังไงเป็นกูได้อะไรเนี่ยไอ้โค้ดวิ่งเร็วเกิน ยี่ห้ออะไรไม่เนี่ยโอ้โห super duper ไม่ใช่อัลตราแฟตนะไม่ใช่มอสเว้ยมันเป็นบอลที่สงกรานต์ต้นฉบับ <laughs> แต่ว่าเราเล่นเกมมาสักพักหนึ่ง เพลงอนุบาลแม่งเข้าสิงหูกูพอดีเลยไอ้ เหี้ยเอ้ยใครที่เขาเล่นเกมมากกว่านี้กูตายแน่นอน <laughs> เรียบร้อย <laughs> อ้าวเรียบร้อยเปิดเพลงอะไรไม่รู้มันไม่ฟังเนี่ยเข้ามา เรียบร้อยตามมือขึ้นแหลมหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไฟมา เพลงอนุบาลแม่งเข้าสิงกูพอดีเลยเนี่ยมาดูกัน
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
กูสุ่มกาชาปุ๊บมันจะเกลือนิดนึงสมัครอีกรอบเข้ามา เกมเกลือรู้สึกว่ากูอยากหาตู้เกลือมากเนี่ยครับเรียบร้อย เกลือที่จำเป็น ไม่ก็ไอ้เหี้ยนี่มาเขาเคยไอ้พวกนี้อันนี้คือเกม Arknights เกม Tower Defense นะครับ เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าก็มาดิครับเฮ้ยอะไรประมาณเนี้ย กูชอบที่สุดคือน้องหมาป่ามาเล่น Arknights กวนตีนกูอีกแล้ว ทำไมกูรู้สึกว่าไอ้โค้ดมันวิ่งเร็วเหมือนเดอะแฟลชสุดยอดจริงๆเกมมาตรฐาน Arknights สุดยอดเลยนะ สวยตอนท้ายเป็นได้เพิ่มบัวไคแหละ เดี๋ยวจะเพิ่มบัวไคกันเลยทีเดียวอีดอกเอ้ย โอ้โห เกมมันก็สุดยอดเลยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับดูดิ Use Code peempao2galaxy กันอีกเช่นเคยนะครับที่นี้นะครับ โอ้โห ปอมนี้แม่งมาทีเดียว สุดยอดแล้วก่อนนะครับอุ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวโอเค bye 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 โอ้ยเหี้ยมุกฮาก๋วยเตี๋ยวเงียบไปเลย
ก๋วยเตี๋ยว
Use Code peempao2galaxy จะเป็นเพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอนี่ใช้มาประมาณ94กว่ารอบแล้วอย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็หมายเลขทดลองจะเป็นโค้ดpeempao2galaxy ใช้เป็นปีกี่ชาติจะได้ลืมโอเค Use Code peempao2galaxy จะเป็น X เพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอนี่ใช้ประมาณ1กว่ารอบแล้วอย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ
Shorty said she coming with a brethren, 'cause she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love.
You didn't have to cut me off. Make out like it never happened, and that we were nothing. You didn't have to cut me off. Make out like it never happened, and that we were nothing.
สตรีมในเวลา 7:19 น.ทุกวันจันทร์และวันอาทิตย์อย่าลืมถ่ายทอดสดกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ มุกอารูน่าซองจดหมายเหมือนเดิม มาทีเดียวก็มุกน้ำปลาเลยนะอีที่กูสุ่มได้ไม่ได้อะไรหรอก เกมเกลือครับเกมเป็นก็ตู้เกลือไว้สุดยอดจริงๆเลยชิคิมิโกะโอ้โหเกมก็18เลยตัวเกมขั้นอีกแบบ